สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยเหมือนเดิมนะคะ ฮานอยของแอดเหมือนเดิมนะ อ่า เมื่อวานตัวเด่นแอดให้ได้ แอดให้ไป หกแปดหนึ่ง ห้าศูนย์หก นะคะ วิ่งรูดศูนย์กับหก ฟันศูนย์เนาะ เมื่อวานเขาเข้า อ่า ตัวเจาะของแอดนะคะ เข้า แปดห้าห้าแปด รอบ รอบปกตินะคะ ตัวเจาะให้ไปนะคะ ส่วนวิ่งรูดศูนย์กับหก อืม ศูนย์ อ่า ศูนย์เข้า ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์เจ็ด พิเศษ แล้วก็ หกห้า เข้ารอบปกตินะคะ ตัว ตัววิ่งรูดเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้ของวันนี้นะคะ วันนี้ วันนี้ตัวเด่นนะคะ เจ็ด อ่า ปากกาก็เริ่มเลือนลางแล้ว เจ็ดเก้าสอง หกหนึ่งเจ็ด นะคะ วิ่งรูด อ่า หนึ่งกับเจ็ด จับวินในตารางนะคะ หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสองสองหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็จะมี เก้าสองสองเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกสองสองหก เจ็ดสองสองเจ็ด นะคะ เบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลเนาะ กันเบิ้ล เจ็ดเจ็ด แล้วก็เก้าเก้า อ่า ตัวเด่นนะคะ เจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ด นะคะ เจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ด วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดนะคะ วันนี้แอดให้ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่ง ตัวเจาะก็จะมี หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสองสองหนึ่ง ก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ อืม มีตัวไหนที่แอดยังไม่จับมาบ้างเนี่ย อ่า เบิ้ลนะ แอดเน้นนะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะ จับ วินใน ตารางนะคะ แอดเน้นจับวินในตารางนะคะ เมื่ออา วันนี้ตัวที่แอดไม่ได้จับมาก็คือ หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ เมื่อวานแอด แอดไม่ได้จับ ห้าหกหกห้า มานะคะ เขาออกรอบปกติบนนะคะ ห้าหก ไหม อ่า ใช่ค่ะ หกห้า นะคะ เมื่อวาน ตัวเจาะที่แอดเน้นๆก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มาบ่อยนะคะ ก็ทุกคนก็ไปจับวินได้เลยเด้อ อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะลง จับสามตัวให้ดูนะคะเผื่อใครอยากได้นะคะจับสามตัวในตาราง อืม เจ็ดห้า สี่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูจับวินในตารางสามตัวนะคะ อ่ะ ในตารางจับวินสามตัวก็จะมีเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าสอง หกหนึ่งเจ็ดนะคะแอดจะจับวินให้นะคะ อ่า เจ็ดเก้าสอง เจ็ด เก้าสอง เจ็ด เก้า หก เจ็ดเก้าหนึ่งทุกคนเลือกเล่นเอานะคะเพราะว่ามันเยอะเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ด เก้าหกหนึ่ง ใช่ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหก เก้า สองหก อืมเก้าสองเจ็ดเอาแล้วเนาะ ก็สอง สอง หกหนึ่ง สองหกหนึ่ง สอง หก เจ็ด สองหก สองหกหนึ่งสองหกเจ็ด อืม จะมีสองหนึ่งเจ็ด หนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด มีตัวไหนซ้ำกันหรือเปล่านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณนี้ มีตัวไหนซ้ำกันหรือเปล่าเนาะ หกหนึ่งเจ็ด ทุกคนก็เลือกเล่นได้นะคะเพราะว่ามีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวมีตัวไหนซ้ำกันหรือเปล่าคะทุกคน อืม โอเคค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สามตัวอาจจะเยอะหน่อยนะเพื่อนๆให้จับลองจับให้ดูนะคะ ก็ ดูๆไปก่อนนะคะนานๆเขาจะเข้าทีก็สามตัวนะคะ โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเนอะ